สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ผมวิทย์ครับจากช่อง YouTube โฮม สตูดิโอ เรคคอร์ด นะครับ วันนี้นะครับผมก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาที่ทะเลกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ดครับ ดังที่เห็นนะครับ ฝั่งนั้นครับจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ เราก็จะเข้าไปชมดูในภายหลังนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับผม
เป็นเหมือนคล้ายๆประภาคารนะครับเขาดูเรือดูอะไร
ประภาคาร อ๋อครับขอบคุณครับครับผมตอนนี้ครับก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาที่ทะเลกันนะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ อยู่เกาะเสม็ด เกาะเสม็ด น่าจะใช่ฝั่งโน้นครับ น่าจะใช่ฝั่งโน้นอ่ะ ครับต่อไปนะครับเราก็จะเดิน ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับในช่วงเย็นๆนะครับ ครับผมเราก็จะมุ่งหน้าไปต่อนะครับ ฟังเสียงน้ำนะครับกระทบชายหาดนะครับ ก็รู้สึก เย็นดีนะครับ กับบรรยากาศ ในช่วงเย็นๆนะครับ
ตรงน้ำมันมีน้ำ
ครับผมเราก็เดินมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโขดหินครับ เราก็ไปต่อนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ แบบทะเลนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทะเลนะครับอยู่ขอบทะเล ครับผม นี่คือ เส้นสุดเส้นทางของสะพานแล้วนะครับ ต่อไปเป็น <coughs> ทางเดินแบบ ธรรมดานะครับ แบบ หญ้านะครับ เราก็จะ เดินกันต่อไปนะครับ คราวนี้นะครับ ก็จุดนี้เป็นที่ นั่งเล่นพักหายเหนื่อยนะครับ นี่ครับ ครับผม ผมก็มาถึงจุดชมวิว ที่ทะเลของเขาแหลมหญ้านะครับ เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ให้ชมไปแล้วนะครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบณจุดนี้นะครับ ต่อไปก็จะเดินทางกลับนะครับ ก็ถือว่ามาเซอร์เวย์นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ในที่ต่อไปก็จะพาท่านไปที่เกาะเสม็ดกันเลยนะครับ